สวัสดีครับแฟนมวยทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับ ในรายการศึกมวยไทยเกียรติเพชร Super Fight นะครับ ในประจำวันเสาร์ที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถ่ายทอดสดทางช่อง ทู โฟร์ ยู หมายเลข สิบสี่ นะครับเริ่มแข่งขัน สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับ จากเวทีมวยสามอ้อมน้อยเดี๋ยวเรามาดูคู่มวยที่จะขึ้นชกในวันเสาร์นี้กันก่อนครับ มาดูกันที่คู่ที่หนึ่งของรายการครับโชว์กันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นะครับเป็นการพบกันระหว่างแสนเก่งสอโชคมีชัย จะพบกับเพชรแก้วฟ้าเกียรติชัชนันท์พรสมบูรณ์ ต่อด้วยคู่ที่สองครับโชว์กันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะครับเป็นทางฝั่งโอชิศรีสุบัติมวยไทยนะครับจะพบกับพรสุเมเชียงใหม่ เจ อาร์ มวยไทย ส่วนคู่รองของรายการครับเวทใหญ่ครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์เป็นทางฝั่งเพชรเมืองเหนือตองข่าวเชียงใหม่จะพบกับสิงห์ปืนใหญ่สจเล็กเมืองนนท์ และคู่เอกนำรายการครับชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับเป็นการพบกันระหว่างนินผ้าเบรกคอมแพคจะพบกับเพชรชัยยุทธสธนโชตินะครับก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับในรายการศึกมวยไทยเกียรติเพชร Super Fight ฝากแฟนมวยทุกท่านนะครับกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับพร้อมแล้วไปวิเคราะห์วิจารณ์มวยพร้อมๆกันเลยครับ มาดูกันที่คู่ที่หนึ่งของรายการครับเปิดหัวคู่แรกชกกันที่เวทพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นะครับมาดูฝั่งทางด้านแสนเก่งกันก่อนครับแสนเก่งสอโชคมีชัยนะครับหรืออวรรณภานะครับนักชกดาวรุ่งจากภาคใต้นะครับผลงานฟอร์มหลังของแสนเก่งรายนี้ก็มาจากเพชรภูธรนะครับเคลื่อนไหวอยู่รอบนอกเพิ่งจะเข้ากรุงนะครับโดยที่พ้นผลงานไฟหลังสุดนี้มาแพ้คะแนนให้กับฉลามทองอวังหินนะครับที่ช่องเจ็ดเมื่อธันวาคมหกแปดที่ผ่านมานะครับชกหลังคู่เอกนะครับส่วนผู้ชกวันนี้เป็นเพชรแก้วฟ้าเกียรติชัชนันท์พรสมบูรณ์นะครับ นักชกดาวโรจน์จากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผลงานฟอร์มหลังของเพชรแก้วฟ้ารายนี้ก็มีชนะคะแนนไผ่ดำสอยี่เลินการช่างที่ช่องเจ็ด แล้วก็หลังจากนั้นครับมาแพ้คะแนนให้กับฉลามเพชรสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนนะครับที่ช่องเจ็ดเมื่อเดือนมิถุนายนหกแปดที่ผ่านมานะครับคู่ที่หนึ่งของรายการครับผลงานฟอร์มหลังชกอยู่ในศึกมวยเจ็ดสีชกอยู่ในช่วงหลังคู่เอกหลังถ่ายทอดนะครับ คู่นี้เวทพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ครับเชิงชกสไตล์ของทั้งคู่นะครับแสนเก่งนี้ก็เป็นประเภทเตะซ้ายจิ้มซ้ายครับเชิงดีอาวุธแรงครับรายนี้เป็นดาวรุ่งรุ่นใหม่ๆเพิ่งจะเข้ามาเมืองกรุงนะครับรายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่สอโชคมีชัยส่วนคู่ต่อสู้เป็นเพชรแก้วฟ้ารายนี้ก็เป็นมวยซ้ายครับเตะซ้ายต่อยซ้ายเตะนำต่อยตามทักษะนี่ดูว่าใช้ได้นะครับต้นๆนี่ดูดีครับยังไม่เบียดยังไม่ประทะนี่ดูดูทรงสวยครับแต่พอโดนอัดโดนเบียดเยอะๆเนี่ยอาการมวยดูจะแกว่งแกว่งนะครับรายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่เกียรติชชนันนะครับคู่ที่หนึ่งของรายการครับคู่นี้ สิงห์อีสานพบพระกรานจากแดนใต้นะครับเมื่อเปลี่ยนเรื่องไปแล้วครับผมออกชอบทางฝั่งทางด้านแสนเก่งนะครับหนุ่มแน่นหนุ่มสดนะครับทักษะมวยดีข้อค่ายคู่ปั้มคู่ซ้อมนี่ดูจะได้เปรียบนะครับมองว่าเบียดไปเบียดมาเอ็งทีค่าทียืดเยื้อไปแล้วมากยกน่าจะดูดีกว่าคู่ชกนะครับคู่เปิดของรายการครับออกชอบที่เจ้าแสนเก่งสอโชคมีชัยหรืออวันนภานะครับมองว่าชนะแก้วเพชรแก้วฟ้าเกียรติชชนันพรสมบูรณ์นะครับ มาตอนที่คู่ต่อมาครับเป็นคู่ที่สองของรายการนะครับชกกันที่เวทพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะครับมาดูฝั่งทางด้านโอชิกันก่อนครับโอชิศรีสุบัติมวยไทยนะครับนักชกวัยสิบเจ็ดปีจากกรุงเทพมหานครนะครับผลงานฟอร์มหลังของทางด้านโอชินะครับรายนี้ก็ไปเคลื่อนไหวอยู่ในรายการ ซอฟต์พาวเวอร์มวยไทยที่แม็กซ์มวยไทยนะครับพัทยาชลบุรีก็มีชนะน้องที่สองฮาดิสสอจิตสนองชาตินะครับ แล้วก็หลังจากนั้นครับมาแพ้คะแนนให้กับกันศักดิ์สรัชภูมินะครับเมื่อธันวาคมหกแปดที่ผ่านมาที่แม็กซ์มวยไทยนะครับส่วนผู้ชกวันนี้เป็นพรสุเมเชียงใหม่ เจ อาร์ มวยไทยนะครับ นักชกวัย ยี่สิบ ปีนะครับจากจังหวัดตากผลงานฟอร์มหลังของพรสุเมช่วงหลังก็จะเคลื่อนไหวอยู่รอบนอกเช่นกันครับรายนี้ก็มีชนะน้องที่หนึ่งกิตติเดชเทศบาลตำบลแม่ฮ้อยเงินยิมนะครับที่เชียงใหม่นะครับในศึกมวยไทยซอฟต์พาวเวอร์นะครับและก็หลังจากนั้นมาแพ้คะแนนให้กับเพชรเมืองฝางสอยิ่งเจริญการช่างครับที่ ซอฟต์พาวเวอร์ที่เชียงใหม่นะครับเมื่อธันวาคมหกแปดที่ผ่านมานะครับคู่ที่สองของรายการครับผลงานฟอร์มหลักของทั้งคู่นี้ก็ไปชกเคลื่อนไหวอยู่ในรายการในศึก มวยไทยซอฟต์พาวเวอร์นะครับไฟนี้ก็กลับเข้ามาเมืองกรุงกันนะครับคู่ที่สองของรายการเวทพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ครับคู่นี้เชิงชกสไตล์ของทั้งคู่โอชินี่เป็นมวยขวารูปร่างดีนะครับการแรงการชนเตะต่อยแรงเข่าในนี่แทงเจ็บเลยครับรายนี้ก็หนุ่มแน่นหนุ่มสดต้นๆนี่หมัดสองอันตรายนะครับไฟนี้เจอประเภทหนักแรงเหมือนกันเนี่ยก็เป็นบทพิสูจน์หัวใจของโอชิอีกหนึ่งไฟนะครับถ้าโดนเจ็บๆแล้วทนได้ก็ได้ลุ้นนะครับแต่ถ้าโดนแล้วสะดุ้งหรือจักกะจี้นี่ก็เสร็จได้เหมือนกันนะครับรายนี้ก็เก็บตัวอยู่ที่รินมวยไทย สูงชกทางด้านพรสุเมครับรุ่นพี่ครับรายนี้เป็นมวยบูสู้ครับพรสุเมเดินเตะเดินต่อยอาวุธแรงรำหักลำโค่นดีหายจากกรุงไปนานเหมือนกันนะครับสำหรับพรสุเมนะครับตอนก่อนหน้านี้นะครับก็จะชกอยู่ในศึกในสายของเพชรยินดีนะครับชกอยู่ตอนกลางคืนตอนค่ำๆไฟนี้มาชกตอนกลางวันตอนบ่ายเนี่ยก็ต้อง บริหารพละกำลังเรี่ยวแรงให้ดีนะครับพรสุเมนี่ก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่เชียงใหม่มวยไทยยิมนะครับ คู่ที่สองของรายการนะครับคู่นี้ประเภทตุบตับและหนักแรงด้วยกันทั้งคู่มีโอกาสที่พลเปรเตรียมหามแพทย์สนามเตรียมพร้อมได้เลยนะครับใครดีใครอยู่ใครน็อกใครครับมีนับมีน็อกไหมก็ต้องมาดูกันนะครับเมื่อไปถึงไปแล้วครับคู่นี้ผมออกชอบรังฝั่งทางด้านพรสุเมนะครับรายนี้เดินเตะเดินต่อยครับพรสุเมตุบตับไปเรื่อยอาวุธมวยหนักแรงครับเตะขาต่อยหมัดจิ้มหน้าจิ้มท้องพรสุเมนี่น้ำอึดน้ำทนธาตุมวยดีนะครับมองว่าโดนต่อโดนทีต่อทีบทเบียดเสียดสีปะทะกันไปแล้วดูว่าลุ้นในทั้งเกมสั้นแล้วก็เกมยาวเลยนะครับคู่ที่สองของรายการครับมองไปที่พรสุเมเชียงใหม่ เจ อาร์ มวยไทยดูว่าชนะโอชิศรีสุบัติมวยไทยนะครับ มาถึงคู่ที่สามครับรองคู่เอกของรายการครับคู่นี้เวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นะครับ มาดูฝั่งทางด้านเพชรเมืองเหนือกันก่อนครับเพชรเมืองเหนือตองขาวเชียงใหม่นะครับหรือทางหรือเจ้าเพชรขุนศึกสอสมชายนะครับนักชกวัยสิบแปดปีครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เซนติเมตรมวยจากอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับผลงานฟอร์มหลังของทางด้านเพชรเมืองเหนือนะครับมีแพ้คะแนนให้กับศิลธรรมมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงครับที่ราชดำเนินนะครับ จากนั้นไปแพ้น็อกที่สองให้กับโมฮัมเหม็ดสตาฟิกนะครับจากโมร็อกโกในรายการวอลลุพินี แล้วก็หลังสุดนี้แพ้คะแนนให้กับชามะนาวมราชภัฏอุบลครับที่ช่องเจ็ดเมื่อธันวาคมหกแปดที่ผ่านมานะครับช่วงหลังผลงานฟอร์มของเพชรเมืองเหนือไม่ว่าจะเป็นห้ายกหรือสามยกนี่ดูว่าจะสะดุดสะดุดนะครับส่วนคู่ชกวันนี้เป็นสิงห์ปืนใหญ่สจเล็กเมืองนนท์ครับหรือสิงห์ปืนใหญ่มิสกวันหรือเพชรแท้โรงเรียนกีฬาโคราชนักชกวัย ยี่สิบสาม ปีนะครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตรมวยจากชุมพวงนครราชสีมา ผลงานฟอร์มหลังของทางด้านสิงห์ปืนใหญ่นะครับมีแพ้น็อกที่สี่ให้กับพรวิเศษสโชคมีชัยครับที่ราชดำเนินจากนั้นมาชนะคะแนนศิลาเพชรปอเพชรไข่แก้วที่อ้อมน้อยแล้วก็หลังสุดนี้มาแพ้น็อกที่สองให้กับปราบดาแอสสันปาตองที่อ้อมน้อยเมื่อเดือนกันยายนหกแปดที่ผ่านมานะครับ คู่รองของรายการครับคู่นี้เวทใหญ่ที่สุดนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ครับ เชิงชกสไตล์ของทั้งคู่นะครับเพชรเมืองเหนือรายนี้ก็รุ่นน้องนะครับเป็นมวยขวารูปร่างดีครับกล้าแรกกล้าชนนอกได้ในแข็งแกร่งวงนอกวงในเพชรเมืองเหนือนี่สู้ทุกลูกเลยนะครับแล้วก็ดูจะได้หนุ่มได้สดด้วยนะครับแต่ว่าช่วงหลังผลงานฟอร์มไม่ดีครับแพ้ตลอด คือความมั่นใจแล้วก็ร่างกายนี่ดูจะ drop ลงไปครับเพชรเมืองเหนือก็ต้อง เรียกฟอร์มเก่งแล้วก็หาความมั่นใจให้กับตัวเองต่อไปนะครับรายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่สดำรงฤทธิ์ที่พิจิตรส่วนคู่ชกทางด้านสิงห์ปืนใหญ่รุ่นพี่ครับรายนี้ก็เป็นมวยซ้ายอาวุธแรงนะครับเตะขาต่อยหมัดดุดันรำหักรำโค่นดีนะครับรายนี้เก่าเกมประสบการณ์สูงนะครับยกต้นๆนี้ก็ดูลุ้นได้นะครับแต่ถ้ากดไม่หล่นเอาไม่อยู่ไปปลายก็ดูจะลำบากเหมือนกันนะครับเพราะว่าร่างกายแล้วก็ความสดนี่จะเป็นรองรวมถึงช่วงชกก็ดูจะสั้นกว่าด้วยช่วงหลังผลงานฟอร์มของสิงห์ปืนใหญ่ในต้นๆพอได้ครับแต่พอไปปลายก็มีเหี่ยวมีแฟบเหมือนกันและนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่สจเล็กเมืองนนท์นะครับ คู่นี้ถ้าดูจากรูปร่างช่วงชกของทั้งคู่แล้วเพชรเมืองเหนือดูจะได้รอยกว่าได้เปรียบช่วงนะครับคู่ที่สามของรายการคู่นี้ก็สดกับเก๋าก็มีโอกาสที่จะนับน็อกอีกหนึ่งคู่นะครับเพราะว่าผลงานฟอร์มหลักของทั้งคู่เนี่ยก็จะหนักไปทางสกอร์ต่ำเหมือนกันนะครับคู่ที่สามครับเมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วครับผมชอบแรงฝั่งทางด้านเพชรเมืองเหนือนะครับดูว่ารูปร่างโครงสร้างจะดูได้เปรียบแล้วรายนี้เป็นมวยที่สู้ดีครับ มีทั้งนอกมีทั้งในแล้วก็มีโต้มีเถียงตลอดด้วยนะครับดูว่าต้นๆนี่โดนแล้วเก็บอาการซ่อนอาการให้ดีนะครับโดนเจ็บๆโดนหนักๆไม่ตกใจโดนแล้วทนได้ครับบทเบียดเสียดสียืดเยื้อประทะกันไปเนี่ยน้องทีพี่ทีเนี่ยผมมองดูว่าสดน่าจะบทเก่านะครับคู่รองของรายการครับชอบที่เพชรเมืองเหนือตองขาวเชียงใหม่มองว่าชนะสิงห์ปืนใหญ่สจเล็กเมืองนนท์นะครับ และมาถึงคู่เอกนำรายการครับชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับมาดูฝั่งทางด้านนินกันก่อนครับนินพระเบกคอมแพคหรือนินพรัญชัยนะครับนักชกวัยสิบเจ็ดปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตร มวยจากอำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับผลงานฟอร์มหลังของนินนะครับมีชนะคะแนนยอดศิลป์รถสวยจ่าเจ็ดที่อ้อมน้อย จากนั้นมาแพ้คะแนนให้กับฉลามเงินสิทธิ์ฉลามขาวที่อ้อมน้อยแล้วก็หลังจากนั้นครับไปชนะท้องที่หนึ่งนะครับวัชระชัยแอสสันป่าตองนะครับที่ช่องเจ็ดเมื่อเดือนตุลาคมหกแปดที่ผ่านมานะครับ ส่วนคู่ชกนะครับวันนี้เป็นเพชรยุทธสธนโชติหรือนุปันบุรี นักชกวัยยี่สิบเอ็ดปีนะครับมวยจากเขตประเวศกรุงเทพมหานครเองครับผลงานฟอร์มหลังของทางด้านเพชรยุทธนะครับรายนี้ก็มีแพ้คะแนนให้กับนิติกรสวนน้ำทันคีรีที่อ้อมน้อยจากนั้นมาแพ้น้องที่สามให้กับเพชรกาก้าสิทธิเอราวันที่อ้อมน้อยและก็หลังจากนั้นไปชนะคะแนนลักแสนสุขสอทเหี่ยวบางแสนนะครับที่ราชดำเนินเมื่อเดือนกันยายนหกแปดที่ผ่านมานะครับ คู่เอกนำรายการครับเวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวท คู่นี้เชิงชกสไตล์ของทั้งคู่นะครับประเภทสดกับเก่าครับหนุ่มหน้าหนุ่มสดอยู่ทางฝั่งทางด้านเจ้านินนะครับเป็นมวยขวาเดินได้ถอยเป็นวงนอกดักเตะดักแทงวงในไล่แขนแทงสู้นะครับแล้วช่วงหลังเนี่ยจะมีอาวุธรับมีของหนักของแรงครับมีหมัดเข้ามาเสริมด้วยแล้วหมัดนี่ต่อยได้แม่นต่อยได้คมนะครับ สำหรับเจ้านินครับรายนี้หนุ่มแน่นหนุ่มสดนะครับแต่ว่าเจอกับรุ่นพี่ประเภทไฟเตอร์บูดุดันเนี่ยโดนน้ำหนักโดนเจ็บๆก็ต้องเก็บอาการซ่อนอาการให้ดีนะครับนินนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยพระรันชัยนะครับส่วนคู่ชกทางด้านเพชรชัยยุทธนะครับรุ่นพี่ครับรายนี้เป็นมวยไฟเตอร์เตะต่อยอาวุธแรงดุดันครับกระไรกาชนเพชรชัยยุทธนี่ออกไม่เยอะแต่ว่าเน้นทุกช็อตนะครับแล้วหมัดศอกอันตรายด้วยผลงานฟอร์มก่อนหน้านี้ก็สะดุดสะดุดแพ้ตลอดหลังสุดนี้ก็ได้แจ้งเกิดเอาไว้แล้วนะครับรายนี้ก็เก็บตัวอยู่ที่สิทธิ์ปูคงนะครับ คู่นี้ถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกดูแล้วก็ใกล้เคียงคู่ขี้สูสีกันนะครับคู่เอกนำรายการครับสดกับเก่าครับเมื่อเปรียบเทียบไปแล้วครับผมชอบทางฝั่งทางด้านรุ่นน้องอย่างท่านเจ้านินนะครับคือนินนี่ประเภทครบเครื่องคล่องนะครับมีทั้งนอกแล้วก็มีทั้งในนะครับวงนอกนินคอยเก็บกันครับเลือกออกอาศัยจังหวะฉากออกข้างวางแข้งซ้ายทีขวาทีนะครับแล้วก็ดักเตะดักต่อยส่วนวงในก็มีจับมีล็อกมีขวางนะครับสภาพร่างกายก็ดูว่าจะหนุ่มแน่นหนุ่มสดกว่ารวมถึงสภาพแวดล้อมบรรยากาศทีมเชียร์ก็ดูดีด้วยบทเบียดเสียดสีคู่ขี้เนี่ยดูว่าไม่น่าจะเป็นรองนะครับคู่เอกนำรายการครับออกชอบที่เจ้านินพระเบกคอมแพคหรือพรัญชัยดูว่าชนะเจ้าเพชรยุทธสธนโชติหรือนุปานบุรีนะครับ ก็จบแล้วนะครับกับวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับในรายการศึกมวยไทยเกียรติเพชร Super Fight ประจำวันเสาร์นี้นะครับเดี๋ยวเรามาทวนกับมวยรักมวยชอบกันอีกสักครั้งนะครับเริ่มต้นกันที่คู่หนึ่งของรายการครับออกชอบที่แสนเก่งสอโชคมีชัยครับหนุ่มแน่นหนุ่มสดครับแล้วบรรยากาศรวมถึงข้อค่ายการทำมวยคู่ปั้มคู่ซ้อมนี่แหมค่ายใหญ่ครับดูได้เปรียบนะครับแล้วก็ดูว่าเป็นประเภทกล้าเตะกล้าต่อยอุดแรงด้วยมองว่าชนะเพชรแก้วฟ้าเกียรติชนันพรสมบูรณ์นะครับส่วนคู่ที่สองนี่ประเภทตุ๊บตับหนักแรงทั้งคู่ออกชอบหลังฝั่งทางด้านพรสุเมเชียงใหม่เจอาร์มวยไทยนะครับลำหักลำโค่นดีน้ำอึดน้ำทนทัดมวยใช้ได้มองว่าชนะโอชิศรีสุบัติมวยไทยนะครับ ส่วนคู่รองของรายการออกชอบที่เพชรเมืองเหนือตองขาวเชียงใหม่นะครับหนุ่มแน่นหนุ่มสดครับได้รอยได้ใหญ่ครับมองว่าชนะสิงห์ปืนใหญ่สจเล็กเมืองนนท์แล้วก็คู่เอกนำรายการออกชอบที่นินพระเบกคอมแพคนะครับหนุ่มแน่นหนุ่มสดอาวุธมวยครบเครื่องคล่องครับมองว่าชนะเพชรยุทธสธนโชตินะครับก็จบเลยนะครับกับวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับในรายการศึกมวยไทยเกียรติเพชร Super Fight ประจำวันเสาร์นี้แฟนมวยชอบใครชอบนักมวยคนไหนแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับก่อนจากกันไปเช่นเคยฝากแฟนมวยทุกท่านครับกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสุดท้ายนี้ขอให้แฟนมวยทุกท่านร่ำรวยเงินทองมีความสุขตลอดปีแล้วก็ตลอดไปสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาและสวัสดีครับ